ปันกันหาตุ อัมหากัง ทีคารตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
สาธุ
สาธุ เอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค สตุมาเต ภวัตวันโส ทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส
หยิบถ้วยเดียวไม่อิ่มมาเอาอีกผมจากสองร้อยถ้วยไม่ต้องกลัวหมดนะ มีเยอะอยู่
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆวันนี้ โครงการรวมน้ำใจถวายเพลสามเณร ทุกวันที่ห้าของเดือนแต่วันนี้จัดจัดก่อนวันหนึ่ง
ก็ ประชาสัมพันธ์ นะครับในเรื่องของการ ปฏิบัติธรรมนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้กำหนดไว้นะครับตั้งแต่วันที่หก ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ เสร็จสิ้นตาม โครงการก็คือวันที่สิบนะครับก่อนฉันพระหารเพล นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับสามเณร ทุกรูปนะครับของโรงเรียนเรา เข้าร่วมกิจกรรมโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชนมายุหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาโชติยานุสรณ์ โรงเรียนปริยัติธีรวิทยานะครับตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบ ก็ขอให้สามเณรทุกรูปเข้าร่วมโครงการก็จะมีแต่ละช่วงนั้น ก็มีโครงการปฏิบัติธรรม นะครับก็คือวันที่หก ในภาคเช้าก็จะมีการพิธีเปิดโครงการ เวลาเก้านาฬิกาผู้อำนวยการก็คือท่านเจ้าคุณพระมงคลสุกิจเป็นประธานในการเปิดโครงการ โครงการปฏิบัติธรรม แล้วเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการ สวดมาติกาบางสกุลเพื่อ ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ของท่านเจ้าคุณพระมงคลสุกิจ